ต้นทุเรียนหมอนทองครับ ต้นนี้ ก็อายุ จะสองปีแล้วนะครับ นี่ ต้นนี้เราปลูกไว้ที่ข้างบ้านเราเลยนะครับ ข้างบ้านเราปลูกไว้ต้นหนึ่งพอดีมีสวน เป็นสวนที่ไม่ใช้ปลูกผักครับสวนเล็กๆอยู่ข้างบ้านเนาะก็เลยเอาทุเรียนหมอนทองมาปลูกต้นหนึ่งนะครับผม นี่ อีกไม่กี่วันนะครับ กรกฎานี่ก็ จะครบสองปีเต็มแล้วนะ นี่ครับผม ต้นนี้นี่เขาชะงักไปพักหนึ่งนะครับหลายเดือนเหมือนกัน เพราะว่ารากเขาไป เจอแผ่นปูนข้างใต้ดินนะครับผมก็เลยขุดออกนะ ซึ่งการขุดออกเนี่ยเขาก็ ชะงักการเติบโตไปพักหนึ่ง นะครับเพิ่งจะ มา เขียวแตกใบเป็นปกติก็ได้ไม่นานนี้เองนะครับผมช่วงนี้ได้ฝนก็สวยงามเลยนะครับหมอนทองข้างบ้านเนาะ